ผักกันจองก็กินขาดแล้วพี่น้อง มา มา มีคนถาม ตอบคำถาม เกี่ยวกับผมข่อยนี่แหละ มาฟัง มาฟัง เป็นหยังคือใส่ แต่ว่าแซ่บ เซาดอก เครื่องอบดังดัง มา เซานั่นแหละ สวัสดีค่ะ สาวเดือนจ้า มาพบมาพ้อกันคือเก่าค่ะพี่น้องจ้า วันนี้สาวเดือนได้เมนูข้าวปุ้นซาวน้ำปลาร้าใส่กุ้ง กุ้งลายเสือ ตัวใหญ่ๆ คุณสามีซื้อมาให้ข่อย ใส่ผักกาดจองพร้อม นี่ ข้าวปุ้นซาวกับผักกาดจองนี่จ้ะ แนวแซ่บ มาบัดพี่น้อง ข่อยซาวใส่กันก่อน ตอนนี้ซาวดีอยู่ แซ่บนัวปลาแดก <laughs> มาเลยจ้ะ ข้าวปุ้นมันคาวค่ะพี่น้อง ถ้าอยากแก้อิหยังก็คาว <laughs> จวด ผักชีหอม ผักบุ้ง สลัด แค่นั้น มาเลย จ้ะ ผักกันจองก็กินขาดแล้วพี่น้อง มา มา มีคนถาม ตอบคำถาม เกี่ยวกับผมข่อยนี่แหละ มาฟัง มาฟัง เป็นหยังคือใส่ ทั้งตัวทั้งหัว แต่อันนี้แข็ง ไม่ได้ เอาความสวยงาม พัน เปื้อนหน่อยนะจ๊ะ เมนูเนี่ยเปื้อนมือ เอิ้นซาวบ่เนาะ แต่ว่าแซ่บ เซาดอก เครื่องอบดังดัง มา ซาวนั่นแหละ เยอะ น้ำใดก็แซ่บ แรกว่าสิลวกข้าวปุ้น สิลวกผักบุ้งครับ ลวกกับผักกันจองกะเหลือเฟือ จะเอายามใดก็แซ่บ อันที่ข้อยใส่เป็นวิกนะจ๊ะ ข้อยก็บอกตาอันคลิปข้อยกินบักม่วงพุ้น ข้อยใส่วิกจ้ะ หยังคือใส่วิก หัวโล้นหัวล้านบ่ บ่แม่นจ้ะ ข้อยอยากเปลี่ยนลุคข้อย บัดทีนี้ มื้อนี้มันเฮ็ดบ่ถูกใจ คือร้านเสริมสวยฝรั่งมันเฮ็ดบ่ถูกใจเฮา ข้อยว่าสิไปเฮ็ดอยู่ไทย แต่ว่าข้อยว่าสิไปหาสีผมมาย้อมเอง สีแบบนี้จ้ะ ถืกกับโฉลกค่ะ สีเทา ถืกกับวันศุกร์ โฉลก ก็เลยอยากเฮ็ด ก็เลยไปซื้อวิกมาลองใส่เบิ่ง เพราะว่ามันต้องกัดทั้งหัว ไม่ได้ใส่หรอก ลองใส่เลยจ้ะ เพราะว่าบ่เคยย้อมสีเทาเนาะ พอใส่แล้วมันดูดีเนาะ ก็อยากเปลี่ยนบุคลิกคน ว่าสิย้อมเองอะจ้ะ อยู่นี่แพง แล้วก็ไม่ถูกใจ ก็เลยว่าสิย้อมเอง ไปหาสีมาย้อม ตามนี้แหละจ้ะ เป็นหยังคือใส่วิก บ่ได้หัวโล้นหัวล้านเด้อ แต่ว่าแซ่บแซ่บเว้าล่ะ <laughs> ตามนี้แหละจ้ะ บักข้าวคั่ว <laughs> พริกผงข้อยคั่วใหม่ๆ แต่ว่าใส่แบบอุ่นหัวค่ะ ใส่วิกแบบนี้อุ่นหัวเลย แซ่บจ้ะ กับผักกันจอง กุ้งตัวใหญ่ห้าตัวแล้วพี่น้อง พ่อซื้อมาให้ ต้มเนาะ มันก็บ่คือดอกจ้ะเนาะ วิกเนาะ ก็บ่ได้ตั๋วเด้ ข้อยเว้าแต่ข้อยใส่แรกๆ มาข้อยใส่วิก วิกอยู่ เป็นหยังคือใส่ เอาลองเปลี่ยนลุคเบิ่ง เดี๋ยวลองสีนี้ดู เข้ากับฉลูข่อยจ้ะ สีเทา เทาหม่น <laughs> บ่ กล้องก็ซูมบ่เนาะ ก็หลายเติบอยู่ หมดแล้ว หมดแล้วพี่น้อง แซ่บ สุดเท่านั้น ผักกันจอง เป็นกุ้งสดนะคะ แต่ว่าแช่แข็ง ฉ่ำดีมาก เป็นมันหวาน แต่ว่ากุ้งลายเสือเนี่ย เปลือกมันสิแข็ง กุ้งแม่น้ำเขาบ่แข็งเลยจ้ะ อันบักพริกอีแม่ข่อยเผ็ดเผ็ด ไปช้อนหนึ่ง ช้อนหนึ่งเต็มๆ พริกมาแต่บ้านเผ็ดดี แม่ข่อยขั่วใส่ถุงมาเลยจ้ะ ข่อยเลยมาปั่นเอง บ่ได้กินด้าม เขาเจ้าด่ามาข่อยจ้ะ คุณสาว เมนูง่ายๆ ก็มากินโซ ง่ายๆ แต่แซ่บเวอร์ <laughs> น้ำตาเขาเลย เมนูง่ายๆ แต่แซ่บเวอร์ <laughs> เอามันด่ามาขอบคุณไว้ อย่ามาด่ามาทรงผมปะปะ <laughs> เฮ็ดประจำได้เฮ็ดละงาม เฮ็ดแล้วมันดูดี ทำไป บ่ไปเดือดร้อนไผเนาะ <laughs> ก็บอกแต่แรกแล้ว ก็ใส่วิกแล้วพี่น้อง ใส่วิก ผม <laughs> มันเริ่มมันพันแล้ว ของปลอมนะ ก็เกิดจาก แต่ว่าถ้าใส่ไปกินข้างนอกอุ่นดีดีจ้ะ มันจั่งหมวกเลย <laughs> อุ่นดีขนาด แต่ในเฮือนนี่ก็อุ่นดีจ้ะ บ่ฮ้อน บ่หนาวหัว ว่าจะดูด ครับ ซบเอา ซบเอา ใส่น้ำเปียกปอกเนี่ย แต่ว่ามันสีสันสวยค่ะ พันข้าวปุ้น พันไป เข้าปากลมไปละ ใส่เข้าไป น้ำ เบิ่งกระบอง กินเบิดจ้ะ ครับ คลิปคนยาวละ นี่จ้ะ เราเดินไม่ปิดบังหรอกจ้ะ ทำอะไร ใส่วิกซื่อๆเนาะ บ่ได้เฮ็ดหยังผิดกฎหมาย เดี๋ยวจะซื้อสีมาย้อมเองจ้ะ เราไปเฮ็ดลอนอยู่ไทย ไปทำลอนด้วย ลอนถาวร เคยเฮ็ดอยู่จ้ะ เทื่อหนึ่ง เซ็กซี่ดีอยู่จ้ะ <laughs> เออ พี่น้องจ้า นั่งเล็มจนเบิด แซ่บหลาย แซ่บนะ มันได้ผักแบบว่าแซ่บเข้ากันค่ะพี่น้อง แล้วทีนี้มันก็เกลี้ยงถาดไม่ลอยเลยจ้ะพี่น้องเอ้ย เอาละพี่น้อง มักคลิปนี้ของสาวเดือน สาวเดือนก็ฝากกดไลค์กดแชร์ตามยูทูบแล้วก็แฟนเพจนะจ๊ะ สาวเดือนก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาสนับสนุนเป็นกำลังใจนะจ๊ะเด้อ พ้อกันคลิปหน้า อยู่ดีมีแฮง มีความสุขกันสุผู้สุคนค่ะ สวัสดีค่ะ